สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ในวันนี้จะพามาดูนะครับ ลักษณะดินนะครับ พร้อมปลูก ครับดินพร้อมปลูกหรือดินสำหรับเพาะกล้านะครับ ซึ่งทางร้านนะครับ เราก็ได้จัดทำนะครับจำหน่ายอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเป็นดินนะครับ พร้อมปลูกเนี่ยครับดินพร้อมปลูก และอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของดินใบก้ามปู ซึ่งเนื้อดินนะครับก็เหมือนกันแค่เราผสมใบก้ามปูลงไปนะครับ เนี่ยมีสองสูตรนะครับเรามาดูว่าดินนะครับ พวกนี้คุณสมบัตินะครับเป็นอย่างไรนะครับ ดินเวลาผมก็จะเอามาเปิดนะครับ ให้กับลูกค้า นี่นะครับ ให้ลูกค้าเราเอาวางขนาดตรงนี้นะไม่มีความชื้นนะครับ เนี่ย ผิวนะครับค่อนข้างที่จะแห้งแล้ว แต่นี่ครับต้นกล้า ครับต้นกล้าวัชพืชที่อยู่ในนี้นะครับ ส่วนผสม นะครับ เนี่ยครับเมล็ดนะครับงอกออกมานะครับเนี่ยเป็นต้นกล้า เพราะว่าดินที่เราใช้นะครับ เราใช้ดินสวน ผมใช้ดินสวนบางครั้งก็จะมีพวกเมล็ดหญ้า และอย่างหนึ่งผมจะผสมแกลบนะครับ แกลบดิบ ซึ่งในแกลบดิบจะมีเมล็ดหญ้าและเมล็ดข้าวอยู่นะครับ ถ้าดินไม่เหมาะสมดินไม่ดีนะครับ พวกนี้ก็จะไม่งอก ดังนั้นเนี่ยเป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าดินที่เราผสมเองนะครับ เราไปปลูกพืช นะครับ เอาไปปลูกพืชได้หรือเปล่า เอาไปเพาะเมล็ดได้หรือเปล่า ก็ดูจากเนี่ยครับ พวกเมล็ด นะครับ เมล็ดหญ้าหรือเมล็ดข้าวนะครับที่อยู่ นะครับ หรือเมล็ดที่มาจากดินเนี่ยครับเนี่ยนี่คือพวกเมล็ดข้าวนะครับ ที่งอกขึ้นมา นี่นะครับ อันนี้เป็นใบก้ามปูเพิ่งเปิดใหม่นะครับนี่เพิ่งเปิดใหม่เดี๋ยววางไว้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะขึ้นนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นใบพร้อมปลูกนะครับ พวกนี้ก็สามารถที่จะเอาไป เพาะเมล็ดนะครับ หรือไม่เอาไปปลูกต้นไม้นะครับ ถ้าดินไม่เหมาะนะครับ รากจะเปื่อยต้นไม้จะไม่โต เพราะว่าการทำของทางร้านเนี่ย หลักๆเราก็จะมีในตัวของตอนนี้เราจะเสริมเข้ามาก็คือปูนขาวเปลือกหอยนะครับ ซึ่งปูนขาวเปลือกหอยเนี่ยมันก็จะมีแร่โดโลไมต์ผงถ่านนะครับ แล้วก็แคลเซียมพวกนี้อยู่ในตัวแล้ว ครับเนี่ย การทำเนี่ยครับ เราก็จะเตรียมเนี่ยครับชุดอุปกรณ์นะครับ ก็หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกลบดำแกลบดิบ ขุยมะพร้าวนะครับ ขี้วัว ปูนขาวเปลือกหอย แล้วก็หน้าดินดำ นะครับหน้าดินดำ มันก็จะเป็นลักษณะของดินดำนะครับ แล้วก็จะมีดินสวนอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ยังไม่ได้ร่อนนะครับ ดินสวน ครับนี่ก็คือส่วนผสมของเราทั้งหมดแล้วก็มาปั่นลงในเครื่องนะครับหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งชุดนะครับมีประมาณหกถึงเจ็ด ชนิดนะครับ เราก็เอาทุกหนึ่งกระสอบใส่ในเครื่องปั่น ดังนั้นในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะได้เข้ากันหมด แล้วเราจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม และอีกถังหนึ่งก็จะเป็นเชื้อไคโตเดอร์มานะครับ ที่ลงไปในดินของเรา นะครับ เนี่ยดินถุงที่แตกนะครับถุงที่แตกนะครับถุงที่แตกที่ขาดเราก็มาวางข้างหลังเนี่ยพอมาวางนะครับเนี่ย นี่ครับพวกเมล็ดหญ้าหรือเมล็ดข้าว นี่ครับ เริ่มที่จะงอกขึ้นมาแล้วเนี่ยเริ่มจะงอกขึ้นมาครับถ้าดินมันไม่ดีมันไม่เหมาะนะครับพวกเมล็ดพวกนี้มันก็จะเน่าหรือเสียไปหรือออกมาแล้วก็มันจะแห้งตายแต่ตัวนี้ก็คือนะครับมันก็จะงอกขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะครับอันนี้ก็มาวางนี่ครับเริ่มงอกแล้ว ครับสองอย่างนะครับ ที่เราผสมนะครับก็คือดินใบก้ามปูแล้วก็ดินพร้อมปลูกนะครับแล้วก็มีตัวที่ช่วยก็คือมีปูนขาวมีเชื้อคาโดยมาแล้วก็จุลินทรีย์ เอ็ม นะครับหน้าดินดินที่เราทำเนี่ยหลักๆผมก็จะทำจำหน่ายไว้หน้าในหน้าร้านนะครับ มีปัดที่สาขาปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้สาขาปริแล้วก็ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้สาขาคลองแงะ อ่าไม่ได้จัดส่งนะครับเพราะการผลิตเนี่ย เครื่องหนึ่งนะครับเราผลิตได้แค่รอบละสิบห้าถุง นะครับเครื่องหนึ่งปั่นสิบห้าถุงการเตรียมดินหนึ่งต้องใช้เวลาเป็นวันนะครับดังนั้นเนี่ยปริมาณเยอะเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้ผมก็จะส่งอยู่ร้านหนึ่งเนินขุนทองนะครับ ก็จะเอาของเราไปขายอยู่เพราะเอาไปขายแล้วในเมืองเขาไปปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นะครับมันโตดีนะครับเพราะว่าเรื่องของ เนื้อดินนะครับที่เราผสมลงไป นะครับนี่ก็มาบอกนะครับเคล็ดลับนะครับ เรื่องของการผสมดินนะครับอันนี้ก็ดินอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ผงปุ๋ยนิดนึงนะครับก็ถ้าไม่มีความชื้นก็จะไม่ค่อยงอกนะครับ แต่นี่ก็คือเรามาวางไว้เนี่ยต้นหญ้านี่ใหญ่ละ ดังนั้นนะครับการผสมดินนะครับก็หลากหลายสูตรนะครับแล้วแต่การใช้ การใช้งานนะของผมก็เน้นหน้าร้านนะครับก็มาบอกกันว่านะครับดินถ้าดินดีนะครับเราเพาะเราปลูกเนี่ยต้นไม้มันก็จะโตดีโตเร็วนะครับส่วนผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าแกลบดิบแกลบดำขุยมะพร้าว นะครับขี้วัว อ่าปูนขาวเปลือกหอยจุลินทรีย์เอ็มเชื้อกระดุยมาคือข้างถุงนะครับที่เราเขียนนะครับที่เราเขียนทุกอย่างเนี่ยมันมีหมดในนี้เลยนะครับข้างถุงที่ผมเขียนเนี่ยก็คือมีครบทุกอย่างแต่นี่เป็นถุงเก่านะครับชุดนี้เอ่อมันไม่มีปูนขาวนะครับเพราะรุ่นหลังเนี่ยผมใช้ปูนขาวนะครับเปลือกหอยตัวนั้นนะครับที่สั่งเข้ามาเอาไว้ทำดินแล้วก็ไว้จำหน่ายนะครับตัวนั้น โอเคนะครับ อันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องดินการปลูกและก็การเพาะนะครับโอเคนะครับ น้องต้นมาอ่าครับโอเคครับฝากติดตาม YouTube อันมาจุบันไม้ด้วยครับสวัสดีครับ